สวัสดีค่ะเจส้มนะคะ Beauty by Orangina นะคะ วันนี้นะคะส้มก็จะเอาเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์นะคะ ที่ทาง Amore Pacific นะคะที่เกาหลีส่งมาให้ส้มได้ลองใช้อีกแล้วนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ในครั้งนี้นะคะ ส่วนใหญ่ที่ทาง Amore ให้มาก็จะเป็น Sulwhasoo ถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกินแคร์ที่แบบเกรดพรีเมียมที่ใช้ส่วนผสมของพวกโสมเป็นหลักนั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเปิดกล่องพัสดุมาตัวนี้คือตัวที่ส้มแบบเซอร์ไพรส์กับกลิ่นมาก คือปกติ Sulwhasoo เขาโสมเขาก็จะมีกลิ่นค่อนข้างแรงอยู่แล้ว แต่ตัวนี้นี่คือแบบสุดๆ นี่เลยค่ะ เปิดกล่องมาคือส้มแบบได้กลิ่นอันนี้อันแรกเลยนะคะนี่จะเป็น Sulwhasoo Herbal Soap นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็น สบู่ทำความสะอาดผิวที่ทำมาจากโสมแดงของเกาหลีที่มีอายุค่อนข้างหลายปีเหมือนกันนะคะเนี่ยคะในกล่องเนี่ยก็จะมีสบู่ให้ทั้งหมด2ก้อนนะคะกลิ่นแรงมากกลิ่นโสมแบบโสมเลยจ้ะ <laughs> นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นฐานสำหรับเอาไว้รองสบู่ดูสิอลังวังเวอร์อีกแล้ว มาแนวแดวจังกึมอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแกส้มจะเอามารีวิวอีกทีนึงแล้วกันเนาะขอไปลองใช้ดูก่อนนะคะ ถัดมานี้คือแบบ มันเลอค่ามากต้องยกให้นางสูงๆหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็น Sulwhasoo Time Treasure Renovating Eye Cream EX นั่นเองนะคะ จะเป็น eye cream ทารอบดวงตานั่นเองนะคะ ดู packaging คือถ้าตระกูลของ Time Treasure เนี่ย มันจะเหมาะกับคนที่แบบ 30 ขึ้น 35 ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบบเอจหน่อยนั่นเองนะคะ คนที่เริ่มมีปัญหาริ้วรอย ผิวไม่กระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเซตที่แบบเหมาะกับคน 30 up ขึ้นนั่นเองนะคะ กระปุกก็จะเป็นสีทองมาพร้อมกับ ช้อนพายสำหรับตักนะคะ นี่นะคะข้างในนะคะ สังเกตว่าเนื้อครีมค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียวแหละนะคะ นี่ลองป้ายดูTexture จะค่อนข้างหนักนะ ต้องใช้เวลาเกลี่ยนิดนึง แต่ก็จะค่อนข้างซึมเข้าไปกับผิวเลยค่ะ ก็สำหรับ Sulwhasoo นะคะ ถ้าเป็นรุ่น Time Treasure ก็คือแบบเป็นเซตที่ ถือว่าแบบน่าจะแพงสุดประมาณของแบรนด์นี้นะคะ เดี๋ยวไงส้มจะลองใช้แล้วก็เดี๋ยวมารายงานผลอีกทีนึงแล้วกันนะคะสำหรับ Sulwhasoo Time Treasure นั่นเองค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ นี่จะเป็น Sulwhasoo Overnight Vitalizing Mask นั่นเองนะคะ ก็ มันเป็นมาร์คทากลางคืนนะคือทาครีมบำรุงทุกอย่างเสร็จแล้วก็มาร์คตัวนี้ทับแล้วก็นอนไปได้เลยพรุ่งนี้เช้าค่อยล้างออกนะคะจนจะเป็น overnight mask นั่นเองนะคะ ก็มาเป็นหลอดนี้ค่อนข้างใหญ่ปานนี้ 1 หลอดนี่120 ml นะคะ ใหญ่ใหญ่กว่ามือเลยนะคะ ตัวมาร์กนะคะซึ่งจะลอง test ตัว texture ของเขาว่าเป็นยังไงเนาะ สังเกตว่าเนื้อเขาค่อนข้างบางเบานะแล้วก็มันอารมณ์คล้ายๆแบบ กึ่งกึ่งครีมนิดนึงอะค่ะแต่ว่า ก็เกลี่ยง่ายดีนะคะตัวนี้กลิ่นโสมก็ค่อนข้างคือถ้าใครใช้ Sulwhasoo ก็จะเป็นกลิ่นประมาณนี้แล้วก็จะเป็นกลิ่นโสมอยู่แล้วแต่ว่าโสมจะไม่แรงเท่าตัวสบู่นะคะ ก็โอเคนะซึมเข้าผิวได้ดีแล้วก็ผิวชุ่มชื้นขึ้นเลยแต่ไงส้มมาลองอีกทีนึงแล้วกันนะคะเห็นเขาบอกว่าตัวนี้ก็คือจะช่วยให้แบบผิวหน้ามันแบบชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ดูแบบ glow มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะโอเคถัดมานะคะตัวนี้นะคะก็คือ Sulwhasoo Capsulite Ginseng Fortifying Serum นั่นเองค่ะหน้าตานะคะก็จะเป็นขวดเซรั่มแบบนี้นะคะนี่ขนาด 50 ml นั่นเองค่ะตัวนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นตัวที่ช่วยเรื่องริ้วรอยโดยเฉพาะเลยนะคะพวกบริเวณแบบริ้วรอยที่มันเกิดจากการแสดงอารมณ์บนใบหน้าของเราหรือ ริ้วรอยที่เกิดจากอายุที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะเหมาะมากๆสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยนั่นเองนะคะตัวเซรั่มนะคะก็จะมาเป็นแบบสีทองใสๆแบบนี้นะคะก็มีกลิ่นโสมเหมือนกันนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายดีซึมเข้าสู่ผิวได้ค่อนข้างเร็วเลยก็คือเห็นเขาบอกว่าคือนอกจากจะช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วก็คือช่วยเรื่องของความยืดหยุ่นของผิวให้แบบผิวมีความยืดหยุ่นดีขึ้นนั่นเองให้กระชับขึ้นนั่นเองค่ะก็น่าจะเหมาะกับคนที่30ขึ้นเหมือนกันนะคะตัวนี้ถัดมานะคะตัวนี้ก็จะเป็น Sulwhasoo EX Whitening Spot Serum คืออันนี้ก็ขนาด 35 ml นะคะตัวนี้ปิดอยู่ใช่ไหมคะพอเราหมุนปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วมันก็จะไปดูดเซรั่มขึ้นมาเต็มหลอดให้เราเลยไม่ต้องกดปั๊มอีกนะคะเดี๋ยวมาลองดู texture กันเนาะว่าเป็นยังไงเนื้อเซรั่มมันจะกึ่งๆเหมือน emulsion เลยอะนะคะแล้วก็เป็นสีขาว มีกลิ่นโสมอ่อนๆนี่คืออ่อนมากๆตัวนี้นะคะคือจะเน้นพวกจุดด่างดำพวกรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะช่วยทำให้แบบพวกเม็ดสีเมลานินอะใต้ผิวอะมันจางลงนั่นเองนะคะแล้วก็ทำให้แบบว่าถ้าเราดูจากผิวข้างนอกเนี่ยจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูจางลงแต่ว่าเราต้องใช้ต่อเนื่องนะคะตัวนี้ก็เดี๋ยวนี้ฉันจะลองใช้ดูแล้วค่อยมาบอกผลทีนึงแล้วกันนะคะถัดมานะคะมาเป็นพวกเมคอัพบ้างนี่นะคะก็จะเป็น Sulwhasoo Lumi Touch Twin Cake นั่นเองนะคะอันนี้เนี่ย ส้มเคยใช้แล้วนะคะหลายปีแล้วแหละตั้งแต่ Sulwhasoo ไม่เข้าประเทศไทยเลยน่าจะ3ปีได้แล้วมั้งที่ส้มเคยรีวิวไว้อะค่ะตัวนี้จะเป็นแป้งผสมโสมเป็นแป้งผสมรองพื้นนั่นเองนะคะแล้วก็เนื้อเขาเนียนดีมากเลยแป้งเขาจะเนื้อไม่หนักมากค่ะทาแล้วก็แบบบางเบาไม่ถึงกับหนักผิวแต่ก็ปกปิดได้ประมาณหนึ่งค่ะตัวนี้นะคะแต่ว่าที่ส้มเคยใช้มามันไม่ได้คุมมันอะไรเยอะแยะมากมายคือเน้นแบบว่าให้ผิวมีความชุ่มชื้นด้วยนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวยังไง อาจจะเอามารีวิวอีกทีนึงก็ได้เดี๋ยวลองดูก่อนละกันเนาะตัวนี้ก็ Sulwhasoo สุดท้ายนะคะตัวนี้จะเป็น Sulwhasoo Even Fair Smoothing Powder Foundation นั่นเองค่ะอันนี้ก็ เขาบอกว่ามันเป็นแป้งผสมรองพื้นที่แบบกับว่าช่วยทำให้แป้งติดทนบนใบหน้าแบบว่าได้หลายชั่วโมงอะไรเงี้ยคือเป็นรุ่น long lasting นั่นเองนะคะนี่ส้มได้เบอร์ 2 มาเป็น medium beige นั่นเองนะคะ ก็ตลับจะเป็นสีมุกๆแบบนี้นะคะข้างในก็มีพัฟให้แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อแป้งเลย เนื้อแป้งโอเคนะไม่เหมือนแป้งผสมรองพื้นเลยอะคือมันค่อนข้าง texture ค่อนข้างบางเบาค่ะ แล้วก็เนียนละเอียดค่อนข้างดีเลย ก็เดี๋ยวไงตัวนี้ส้มจะมารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับแป้งตัวนี้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นแบรนด์ Laneige นะคะ ตัวนี้จะเป็น Laneige Mini Pore Water Clay Mask นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็คือเหมือนกับเป็นมาสก์สำหรับบริเวณรูขุมขนกว้างๆอย่างเช่นแบบจมูกหน้าผากหรือคางเลยนะคะ ก็คือจะช่วยทำความสะอาดรูขุมขนนั่นเอง แล้วก็ช่วยกระชับผิว แล้วก็ช่วยลดความมันส่วนเกิน แต่ก็ยังคงความชุ่มชื้นให้กับผิวอยู่นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของ Laneige เนาะในกล่องนะคะ ก็จะมีนี่มาให้ นี่ในกล่องนะคะ นี่จะเป็นตัวมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กระปุกแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวฟองน้ำมันเองค่ะ ที่เอาไว้แบบว่าทำความสะอาด หลังจากที่เรามาเสร็จแล้วก็จะได้แบบว่าเหมือนกับขัดผิวไปในตัวด้วยนะคะ ตัวมานะคะก็จะเป็นมาโคลนสีเทาๆแบบนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ยังไม่เคยใช้เลยเดี๋ยวไงส้มจะลองใช้ดูแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา รีวิวอีกทีหนึ่งนะคะว่า work หรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Laneige Pore Deep Cleansing Foam มันเองค่ะ ก็จะเป็นโฟมทำความสะอาดผิวหน้าซึ่งตัวนี้มันจะเหมาะคนผิวมันนะเพราะว่าเหมาะกับคนที่มีรูขุมขนกว้างทำความสะอาดได้ล้ำลึกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เขาบอกว่าใช้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ผิวมันผิวแห้งผิวผสมก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวยังไงส้มค่อยเอามารีวิวอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ Laneige อีกตัวที่ส้มแบบเฮ้ยต้องมีอันนี้คือต้องมีมากๆเลยส้มใช้หมดไป2ตลับแล้วเอ้ย2กระปุกแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น Lip Sleeping Mask นะคะของ Laneige นะคะ ใครที่ปัญหาแบบว่า ปากริมฝีปากแห้งทาลิปสติกแล้วแบบไม่ค่อยติดเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือนอกจากจะสครับริมฝีปากแล้วอะกลางคืนอะแนะนำให้ทาตัวนี้ค่ะ ทาบางๆนะคะ บริเวณริมฝีปากของเรานะคะ ตัวนี้มันจะเป็นมาร์กกลางคืนนะคือทาเอาไว้แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าปกติเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยจะเป็นกึ่งกึ่งลิปบาล์มแบบนี้ค่ะ ตื่นมานี่ปากนุ่มชุ่มชื่นเลยอะนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ ควรจะต้องมีในตัวนี้ดีจริงๆ ถัดมานะคะแบรนด์ IOPE ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Super Vital Cream Bio Excellent Rich ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้จะเป็นตัวระดับ top ของแบรนด์นี้เลยก็ว่าได้นะคะเพิ่งออกมาได้ไม่นานอะ่ะเนี่ยค่ะจะเป็นครีมลักษณะแบบนี้นะคะ ตอนนี้ส้มไปเกาหลีปีที่แล้วอะคือโปรโมทสุดๆเลยนะคะเนื้อครีมเขาไม่ค่อยหนักค่ะ แล้วก็เกลี่ยง่าย มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ คือแบรนด์นี้จะไม่ค่อยใส่น้ำหอมเยอะเท่าไหร่อะค่ะ ก็จะเป็นแนววิทยาศาสตร์หน่อยนะ อันนี้คือเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวอะนะคะ ก็คือเหมือนกับช่วยผิวให้แบบชุ่มชื้นขึ้นลดริ้วรอยให้แบบว่าผิวกระชับขึ้นมีความยืดหยุ่นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เน้นเรื่อง whitening นะนี่คือเน้นให้ผิวแบบสุขภาพดีผิวแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าขายดีมากของ IOPE ค่ะ ก็ถัดมานะคะนี่จะเป็นของ Hera นั่นเองค่ะ เป็น Magic Starter นะคะ คือตัวเนี้ยส้มเคยรีวิวไว้แล้วแหละ ก็จะเป็นตัว primer นะคะ ที่เอาไว้ลงก่อนลงรองพื้นนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ travel size นะคะ เพราะว่าไซส์จริงจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ คือตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทั้ง primer เป็นทั้ง ครีมบำรุงผิวในตัวเลยก็คือเหมือนกับว่ามันจะช่วยทำให้ผิวหน้ามีความชุ่มชื้นที่พอเหมาะเวลาลงรองพื้นลงเมคอัพลงไปอะค่ะ ผิวมันจะดู glow แล้วมันก็จะดูแบบ อิ่มอะผิวมันจะไม่ดูแห้งระหว่างวันนะคะ คือสำหรับใครที่แบบมีปัญหาเรื่องของแต่งหน้าไม่ติดผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจากครีมบำรุงแล้วอะทาตัวนี้ก่อนลงรองพื้นนะคะ มันทำให้ผิวแบบดูมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคมากเลยสำหรับตัว Magic Starter ตัวนี้ของ Hera นะคะ แล้วก็นี่เลยลิปสติกนะคะของ Hera นะคะ เป็นรุ่น Rouge Holic คือเป็นลิปสติกที่แบบใช้ดีมากรุ่นนี้คือ pigment แน่นสีสวยด้วยนะคะ อันนี้ส้มได้เบอร์ 229 กับ 138 มานะคะ ก็จะออกสีแบบส้มๆ แดงๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวลองมาแกะดูเลยเนาะแท่งก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะคะ สีดำดูเรียบหรูอันนี้จะเป็นเบอร์ 138 นะคะอ๋อสวยมาก คือลิปสติกของ Hera มันจะมีความแบบชุ่มชื้นในตัวนะคะ มันจะแบบไม่ได้ matte แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เบอร์ 229 นะคะที่จะออกแบบโทนส้มๆหน่อย สีสวยมากเลยเอาไว้แบบทาทุกวันได้เลยนะคะสองอันนี้ ก็สุดท้ายนะคะที่ทาง Amore ส่งมาให้นะคะ ก็นี่เลย อันนี้จะเป็น Sulwhasoo แบบเป็นเซตนะคะ เป็นครีม kit นะคะ มีทั้งหมด 3 กล่องด้วยกัน เดี๋ยวส้มจะเอามาแจกที่แฟนเพจทีนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ก็จะมีกระปุก ครีมทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็น Hydro and Moisturizing Soothing Cream นี่คือเน้นผิวชุ่มชื้น แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น Snow White EX Whitening Cream ก็คือแบบเป็นครีมที่บำรุงให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น Sulwhasoo Essential Firming Cream ก็คือเน้นกระชับนั่นเอง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็น Concentrating Ginseng Renewing Cream นะคะ ก็คือจะเน้น อันนี้เป็นครีมช่วยลดริ้วรอยนะคะสำหรับคนที่แบบเริ่มมีอายุแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวไงส้มจะเอามาแจกอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ทั้งหมด 3 กล่องด้วยกันเนาะอย่างเงี้ยติดตามที่แฟนเพจส้มแล้วกันนะคะ ก็สุดท้ายเนี่ยส้มต้องขอขอบคุณทาง Amore Pacific นะคะที่เกาหลีมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาส้มลองใช้เยอะอีกแล้วนะคะครั้งที่แล้วยังไม่ใช้ไม่หมดเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ยังไงส้มจะเอามาทดลองใช้ทยอยใช้แล้วก็ทยอยรีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะคะยังไงก็คอยติดตามการอัปเดตของส้มได้ทาง Facebook หรือว่าจะเป็น IG ก็ได้นะคะเดี๋ยวส้มขึ้นลิงก์ตรงนี้เอาไว้ให้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ